เห็นไหมจ๊ะ ว่าวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เราก็เหลือเพียงวันเดียว ต้นพรรษาเราได้ตั้งใจจะให้พรรษานี้ เป็นพรรษาการบรรลุธรรมแล้วเราก็จะติวเข้มกัน ในทุกๆอาทิตย์ที่เจอกัน แล้วเราก็ได้ทำสิ่งนั้น แต่ทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อครูไม่ใหญ่ถามประสบการณ์ภายใน แต่ละคนก็ดีขึ้นไปตามลำดับ จากฟุ้งมากก็มาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุ้ง จากไม่ฟุ้งก็นิ่ง นิ่งในระดับที่ตัวโล่งโปร่งเบาสบายขยาย แล้วก็หายไป เห็นแสงสว่างภายในบ้างดวงธรรมบ้างองค์พระใสๆบ้าง และอีกหนึ่งวันนี้เราก็ ยังต้อง ตั้งใจทำความเพียรกันให้ดีนะจ๊ะ ให้ สมกับที่เราได้ตั้งใจไว้ได้ดีมาตั้งแต่ ตอนต้นพรรษา ซึ่งถือวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติโดยเฉพาะชาตินี้ นี่เป็นสิ่งที่ เราจะต้องทำกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้วันพระ วัน ออกพรรษาวันมหาปวารณา เราก็เตรียม ไปวัดกันนะจ๊ะ ขึ้น15 ค่ำเดือน 11ตรงกับวันเสาร์ด้วยเสาร์ที่7ตุลาคม บ้านใครอยู่ใกล้วัดไหน แล้วก็ไป ทำนุบำรุงที่วัดนั้น พระที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราสร้างมา เพื่อให้เป็นที่ประดิษฐานของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพุทธปฏิมากร มีคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเก็บรักษาโดยประสงค์ เอาไว้สถานที่นี้เป็นที่ ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านการฟังธรรม จากพระสงฆ์ เอาไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม หาพระรัตนตรัยในตัว และก็เป็นที่แสวงบุญทุกบุญของเรา เราก็ต้องไปวัดกันนะจ๊ะวันพรุ่งนี้ เตรียมปัจจัยไทยธรรมไม่ดีเลย อาหารอร่อยอร่อย นะจ๊ะ แล้วก็อะไรเป็นทางมาแห่งบุญ เราก็ทำกันไปทุกๆบุญแหละ ให้วัดวาอารามใกล้บ้านนั้นเป็นสีสง่า แห่ง หมู่บ้านของเราที่เราได้ อยู่อาศัย แล้ววัดใดที่ตอนนี้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วม ภิกษุสามเณรนี่ ลำบากนะจ๊ะ เราก็ ต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน ดูแลท่านให้ดี เมื่อท่านที่แล้วท่านก็จะได้ นำความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านศึกษาฝึกฝนมาอย่างดีแล้ว มาถ่ายทอดเรา ให้เราไว้สำหรับฝึกฝนนั่นเอง ปิดอบายไปสวรรค์กันนะจ๊ะ ต้องเข้าวัดกัน พรุ่งนี้วันพระเรามาทบทวนชีวิตสมณะกันหน่อยจ้า นานๆเราก็จะต้องฟังกันที พระก็จะได้ทบทวน ว่าเราบวชมานี่มีวัตถุประสงค์อะไร แล้วก็จะได้รู้จัก ชีวิตของความเป็นพระจะได้ทำได้ถูกต้อง นะจ๊ะ แล้วก็โยมก็จะได้รู้จัก พระเพิ่มขึ้น ว่าคืออะไรท่านมีวัตถุประสงค์การบวชอย่างไร เราบวชแล้วท่านทำอะไรบ้าง เมื่อเห็นท่านทำก็จะได้เข้าใจ กุศลจิตจะได้เกิดขึ้นนะจ๊ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ศึกษากันเอาไว้ให้ดี พรุ่งนี้ก็ ตอนเช้าที่วัดพระธรรมกายเราก็ ต้องประชุมสงฆ์ทำสังฆกรรมกัน มหาปวารณากัน ตอนภาคเช้า เราเป็นญาติโยมเราก็จะปวารณากันเองก็ได้นะ ว่า ใครเห็นได้ยินและสงสัย ว่า ตัวฉันนั้นขี้เกียจนั่งธรรมะอะไร โปรดอาศัยความเมตตา ตักเตือน เหมือนชี้ขุมทรัพย์ให้ จะขอบพระคุณยิ่งอะไรอย่างนี้ไง หรือได้เห็นได้ยินสงสัย ว่าประมาทในการดำเนินชีวิต มัวเพลิดเพลินในทางโลก แล้วก็ไม่ได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ได้โปรดอาศัยความเมตตา ตักเตือนแนะนำ เหมือนชี้ขุมทรัพย์ให้ เมื่อทราบและพิจารณาใคร่ครวญด้วยสติและปัญญาเห็นว่าใช่ ก็จะได้ กลับเนื้อกลับตัว หันกลับมาดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์ของชีวิตตามพุทโธวาท อย่างนี้ไง เราอาจจะปรนนากันได้นะ อย่างนี้ ได้เห็นได้ยินหรือสงสัย เวลาขี้เกียจสร้างบารมีหรืออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นแล้วก็ เนี่ยตักเตือนกันอย่างนี้ไง ดีไหมจ๊ะ การปวารณาไว้นี่มันจะช่วย ช่วยทำให้ เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันได้ คนเรานี่นะจ๊ะ อดทนต่อ ความร้อน ของแสงแดด ที่แผดเผา ความหนาวของหิมะ ความเย็นของน้ำแข็งหรือ ทนร้อนทนหนาวทนฝนฟ้าตกได้ แต่ทนต่อการ แนะนำไม่ได้ แปลก เธอไม่ต้องมาสอนฉัน เธอไม่ต้องมาเตือนฉัน เอา ก็ถ้าเธอทำอย่างนั้นฉันจะมาเตือนยังไง ได้เลิฟเธอต่างหากจึงเตือน เห็นไหมจ๊ะ แล้วคนเราเนี่ย ทนแดดดินน้ำ ดินอากาศฟ้า หนาวร้อนอ่อนแข็งทนได้ แต่ทนต่อการแนะนำไม่ได้ เนี่ยจะได้ยินบ่อยๆจะรู้นะไม่ต้องบอกหรอก นี่คุณอย่ากินเหล้านะไปมหานรกรู้นะ ถึงเวลาใกล้ๆตายฉันจะทำถูกหลักวิชา นะ เราเลยเซ่อไปเลย เขารู้ดี ถ้าดีชั่วรู้หมดนี่อดได้ ส่วนมากดีชั่วรู้ไม่หมดเราอดไม่ได้ คือถ้ามันรู้ก็ต้องให้รู้จริงๆรู้แจ้งจากการเห็นแจ้ง ถ้าดีชั่วรู้หมดอย่างนี้อดได้ ส่วนมากไอ้ที่ ดีชั่วรู้ไม่หมดมันอดไม่ได้ เนี่ย เพราะนั้น เมามันกัน ดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้ไม่จริง รู้ไม่ยืนยัน ดีชั่วรู้ไม่หมดละที่ถึงอดไม่ได้ แต่ดีชั่วรู้หมดถึงจะอดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องปวารณากัน เพราะรู้ธรรมชาติของมนุษย์ทนต่อคำแนะนำไม่ได้ ทนต่อคำตักเตือนไม่ได้ ทนต่อการสั่งสอนไม่ได้ นี่แหละจ้า สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทราบ อัธยาศัยของผู้ยังมีกิเลสอยู่ แม้จะมาบวชเป็นพระแล้วก็ตาม แต่ก่อนจะออกพรรษาซึ่งจะต้องแยกย้ายกันไป บำเพ็ญสมณธรรมกันตามลำพัง ตามป่าเขาห้วยหนองคลองบึง ก็ได้ภาวนากันเอาไว้ เผื่อว่าได้ยินข่าว ได้เห็นหรือสงสัยเพื่อนสหธรรมิก แล้วคนนั้นคนนี้มาบอกแล้วสงสัยน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง จะได้อาศัยหัวใจความเป็นกัลยาณมิตร เดินทางไปหาอยู่ในป่าก็ไปหาในป่า ในเขาก็หาในเขา ห้วยหนองคลองบึงเรือนว่างโคนไม้ที่ไหนก็จะไปหาตรงนั้นแหละ แล้วก็จะแนะนำกัน ว่าท่านผู้เจริญ ได้ยินข่าว ว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม ดึกสงัดซัดมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เราที่ต่างงั้น ว่าเช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัด ดึกสงัดซัดมาม่าใช่ไหม โอ้ท่านผู้เจริญกระผมไม่ได้ทำอย่างนั้น อ๋อถ้าไม่ได้กระทำอย่างนั้นกระผมก็พลอยยินดีกับท่าน หนทางไปสู่พระนิพพานของท่านใกล้เข้ามาแล้ว แต่ถ้า ก็มีแค่ห่อเดียว ไม่ได้ ท่านผู้เจริญ แม้โทษเพียงเล็กน้อยนี่แหละ เราก็ อย่าไปดูเบา เหมือนไฟที่ติดที่ปลาย หัวไม่ขีดนั่นแหละ ก้านเดียวก็ไหม้ บ้านไหม้เมืองได้ ท่านผู้เจริญเรามาบวชนี้เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์นะ และเราก็ได้ภาวนากันเอาไว้ในวันมหาภาวนาไงล่ะ ว่าให้อาศัยความเมตตาเอ็นดู ทำหน้าที่กัลยาณมิตรเหมือนชี้ขุมทรัพย์ให้ กระผมจึงต้องฝ่าแดดลมฝนข้าม ห้วยหนองคลองบึงมาหาท่านผู้เจริญนี่แหละ เพื่อที่จะมากราบเรียนให้ทราบ ว่าท่านกำลังดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาทไม่ถูกวัตถุประสงค์ของการ มาบวชในครั้งนี้ แถมจะปิดสวรรค์ไปอบาย เพราะนั้น ขอท่านอย่าทำอย่างนั้นอีกเลย ภิกษุพระเดชเตือนก็จะ กราบขอบพระเดชพระคุณ ที่ท่านผู้เจริญอุตส่าห์ ข้ามห้วยหนองคลองบึงมา ซึ่งการเดินทางเนี่ยคงไกลเนี่ย รองเท้าก็ไม่มีใส่เท้าคงระบม นี่ตั้งกระหายน้ำ ทั้งหิวทั้งกระหาย ผิวพรรณดูที่เกลี่ยมไม่ เพราะรักและหวังดีต่อกระผม ขอท่านผู้เจริญจงเจริญเถิด นี่เห็นไหม นี่ก็จะคุยกันด้วยภาษาดอกไม้ไม่ใช่ภาษาแจกันกันนี่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพรุ่งนี้ภาวนากันนะจะเอาเรื่องอะไรเราก็ยกขึ้นมาเลย หรือเทพบุตรไปหา เทพธิดา เทพธิดา ผู้มีดวงหน้าประดุจพระจันทร์บรรเพ็ญ ผู้มีดวงตาสุขสกาวอย่างดวงดาวบนท้องฟ้า เหมือนดาวประจำเมือง นี่ไง ผู้มีรอยยิ้มอันประเสริฐ ประดุจ ดอกไม้ที่แรกแย้ม ชวนแก่การ ดูไม่รู้จักเบื่อ ไม่รู้ว่าเบื่อมาเขียนอย่างไร เทพธิดาผู้เจริญ ผู้ที่สละชีวิตทั้งบ้านแล้วมาใช้ชีวิตคู่ อยู่กับพี่นี้ เพื่อที่เราจะเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นคู่บุญคู่บารมีกันเนี่ย เรามาภาวนากันเถิดถ้าเห็นได้ยินและสงสัยว่าไปมีสุดที่รักที่อื่น <laughs> เพิ่งอาศัยหัวใจกัลยาณมิตร ให้มาบอกพี่ด้วย พี่จะไม่โกรธไม่ขุ่นมัวไม่ขัดเคือง จะขอบคุณ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็จะแก้ไขตัวเองจะไม่แก้ตัว นี่อย่างนี้ไง แต่ขอยืนยันว่าถึงจะมีสุดที่รักที่แยะแต่รักที่สุดก็ เทพธิดานี่แหละ โอ้ย ดาลิง ผึ้งบินมาเป็นฝูงแล้ว โปรดแผ่เมตตาด้วยเถิด มันมากันทั้งลังเลย เพราะความหวานของ เทพบุตรนี่แหละ นี่ไงภาวนากันนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ ภาวนา มหาภาวนา วันพรุ่งนี้แล้ว วันนี้คิดได้หนึ่งคืน นี่เดี๋ยวว่าจะเลิกเร็วกันจะดึก <laughs> นี่ไงเราคิดให้ดี เทพบุตรเทพธิดาอยู่ในบ้านคิดให้ดี ว่าเราจะบอกกับคู่ชีวิตของเราอย่างไรจะภาวนาซึ่งกันและกันอย่างไร อย่างนี้ไง หรือเทพธิดาบอกเทพบุตรอย่างนี้ไง เทพบุตรสุดหล่อ นี่ <laughs> ยังกระชะลอมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 3,000 กว่าล้านคนเทพธิดามองไม่เห็นใคร จึงเลือกเทพบุตรนี้ เอาไว้เป็น คู่ชีวิต เป็นผู้นำชีวิต นี่เป็นประดุจแสงสว่างในบ้านแล้วก็ว่าไปเรื่อยๆนะเทพบุตรนี่ชมไปเถอะ ชอบเยาะยกย่องอยู่แล้ว ไม่ขัดคอยอตะบันอย่างนี้ไง ถ้าหากว่าน้องนี่เนี่ยจู้จี้ขี้บ่นไปบ้าง <laughs> เป็นบางครั้งบางคราว ทำเป็นคราวคือตอนเช้าก็คราวหนึ่ง สายอีกคราวหนึ่ง เที่ยงอีกคราวหนึ่ง ตอนหลังเที่ยงอีกคราวหนึ่ง บ่ายแก่ๆอีกคราวเย็นก็อีกคราวหนึ่ง พอตกกลางคืนหัวค่ำอีกคราว ตอนดึกอีกครั้งหนึ่งนึกได้ตอนเที่ยงคืนปลุกออกมาตื่นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย พึงตักเตือนนะพี่นะ พี่เทพบุตรจ๋าเรามาภาวนากันเห็นไหมจ๊ะอย่างนี้ดีไหม นี่ครอบครัวสวรรค์ก็จะได้เกิดขึ้นนี่ไง พอภาวนาไว้ พอจะฟึดกันมานะอ้าวเทพธิดา เราได้ภาวนากันไว้ไม่ใช่หรือ คือไม่ใช่อะไรหรอกไอ้ที่ฟึดขึ้นมาเนี่ยพอดีเดินผ่านครัว ได้กลิ่นหัวหอมก็เลยฉุนกึก ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของเทพบุตรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จเอาเรามาดูสปอตพรุ่งนี้วันพระกันจ้ะ